สวัสดีครับ ผมกนกเลิศพานิช บทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการขายปลากัดยุคใหม่เบื้องต้นนะครับ ซึ่งการจะประสบผลสำเร็จในการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับปลากัดก็ต้องรู้จักตลาดนะครับ แล้วก็รู้จัก ความรู้อะไรต่างๆหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันครับ เมื่อผู้สนใจประกอบธุรกิจปลากัดนะครับ สามารถ มีศักยภาพในการผลิตปลากัดได้เยอะแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องของการหาตลาดนะครับ เดิมทีตลาดปลากัดเนี่ยจะมี2ลักษณะก็คือ การขายโดยผู้ ผลิตโดยตรงนะครับ ผู้ทำฟาร์มโดยตรงนะครับ หรือถ้าเราไม่สามารถที่จะทำตลาดได้ เราก็สามารถจะส่งผลผลิตของเราเนี่ยไปสู่ผู้รวบรวมปลากัดนะครับ ซึ่ง จะแตกต่างกับการประกอบธุรกิจยุคใหม่ของปลากัดนะครับ ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับ ระบบอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับในยุคแรกๆเราอาจจะใช้ในลักษณะของ อินเทอร์เน็ตที่เป็นเว็บไซต์นะครับ แล้วเราก็พัฒนาเป็นรูปแบบต่างๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดแต่ละรูปแบบกันนะครับ รูปแบบการขายปลากัดใน ยุคใหม่นะครับ เราก็จะมี รูปแบบในลักษณะรูปแบบแรกคือการขายปลากัดโดยการเปิดตลาดด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งในยุคแรกเราก็อาจจะเปิดเว็บไซต์นะครับ หรือสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อขายปลากัด หรืออาจจะไปสมัครสมาชิกเว็บไซต์ที่สามารถขายปลากัด ได้นะครับ ซึ่งในรูปแบบนี้ก็จะเป็น ยุคแรกๆนะครับ ต่อมาเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยพัฒนามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook Instagram หรือว่า โซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ ตัวแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับในการขายปลาเพื่อทำให้เราสามารถที่จะให้ความรู้สื่อสารกับลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ สามารถจะ โพสต์ภาพโพสต์ตัวสินค้าได้ดีขึ้นนะครับ นี้ก็ทำให้การขายปลากัดเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ รูปแบบของโซเชียลมีเดียเนี่ยข้อดีคือสามารถทำงานแบบผสมผสานได้นะครับ สามารถสื่อสาร สามารถพูดคุย สามารถที่จะติดต่อกับลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ใช้แพลตฟอร์มหลากหลาย ก็จะก่อให้เกิดการขยายฐานของลูกค้าในแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียในรูปแบบต่างๆ สิ่งที่ควรระมัดระวังเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็คือเงื่อนไขกติกาของโซเชียลมีเดียแต่ละรูปแบบแตกต่างกันนะครับ การใช้โซเชียลมีเดียบางครั้งกติกาก็มีความเข้มงวดนะครับ ฉะนั้นการประพฤติหรือปฏิบัติต่อตัวปลากัดเราจะต้องมองถึงสวัสดิภาพของปลากัดด้วย เนื่องจากการกระทำบางอย่างก็อาจจะส่งผลทำให้ โซเชียลมีเดียนั้นแบนผู้ใช้นะครับ แล้วเราไม่สามารถที่จะโพสต์ ตัวสินค้าได้ และท้ายที่สุดเราก็จะไม่สามารถที่จะขาย ปลากัดได้ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับตลาดปลากัดในอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการ ขายปลากัด ในส่วนที่มีการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวอย่าง แพลตฟอร์มแบบนี้ก็คือ ในลักษณะของการประมูล เช่น เว็บ Aquabid นะครับ ซึ่ง การที่เราจะขาย ใน Aquabid ได้เราก็ต้อง สมัครเป็นสมาชิก แล้วก็สามารถที่จะโพสต์รูปภาพ แล้วก็เปิดประมูลเพื่อที่จะให้คนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูรูป เข้ามาถามรายละเอียด แล้วก็ตั้งเวลาประมูล เมื่อประมูลเสร็จเราก็สามารถที่จะ ขายปลากัดไปให้กับผู้ประมูลได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เว็บต่างๆ หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ขายเนี้ยมันก็จะมีกฎกติกาที่เราจะต้องปฏิบัติตาม เช่น เว็บของ Aquabid ถ้าพูดถึงปลากัดที่เป็นลักษณะของ Half Moon ก็อาจจะต้องตั้งราคาขั้นต่ำที่ 20 ดอลลาร์ ขั้นตอนต่อมาของการขายผ่านระบบประมูลไปต่างประเทศนะครับ เราก็อาจจะต้องพิจารณาถึงเรื่องของผู้รับส่ง ปลาไปให้ผู้ที่ประมูลได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เราอาจจะเรียกว่า Transshipper นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่สามารถที่จะส่งปลาของเราไปให้ลูกค้าได้ ซึ่ง Transshipper แต่ละคนก็จะมีเครือข่ายแตกต่างกัน เช่นเครือข่ายของอเมริกา เครือข่ายของยุโรป หรือทวีปอเมริกาใต้ก็แล้วแต่ อันนี้เราต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเมื่อเรา อธิบายว่าเราจะส่งผ่าน Transshipper คนใด แล้วลูกค้าก็จะตัดสินใจประมูลนะครับ เมื่อประมูลเสร็จสิ่งที่จะต้องทำต่อมาก็คือเรื่องของการจ่ายตังค์หรือโอนเงินนะครับ ซึ่งในระบบโอนเงินที่นิยม ในเว็บพวกนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของ PayPal นะครับ หรือว่าการโอนเงินผ่าน Western Union ฉะนั้นคนที่จะประกอบธุรกิจตรงนี้ จึงควรจะรู้จักระบบการโอนเงินตรงนี้ อาจจะต้องสมัครสมาชิกของ PayPal หรือว่าไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการโอนเงินผ่าน Western Union นะครับ นอกจากนี้การขายในตลาดที่มีการสร้างขึ้นในรูปแบบแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ซึ่งในเว็บ ขายสินค้าต่างๆเนี่ยในปัจจุบันที่พบว่ามีการขายปลากัดอยู่ก็คือ เว็บ Lazada นะครับ ซึ่งเว็บ Lazada เนี่ยก็จะมีกฎกติกาเหมือนกันเรา เลือกที่จะขายที่นี่เราอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของกฎกติกาว่ามันมีรูปแบบอย่างไร สามารถโพสต์ในลักษณะไหน นะครับ หรือว่าการตั้งราคา สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ Lazada พวกนี้ก็คือการสต็อกสินค้านะครับ การตัดยอด การส่ง ปลาไปสู่ลูกค้านะครับ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขแตกต่างหรือที่เป็นเฉพาะสำหรับ Lazada ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเรียนรู้กับรูปแบบของเว็บเหล่านี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้ ถ้าเราเข้าใจระบบมากขึ้นนะครับ เรื่องที่กล่าวมาเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการขายปลากัดยุคใหม่นะครับ ซึ่งมันจะต้องเรียนรู้รายละเอียด ในแต่ละรูปแบบมากขึ้นนะครับ ฉะนั้น ช่องทางที่อธิบายมาให้เห็นเนี่ยมันเป็นช่องทางที่เราสามารถจะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับปลากัดได้นะครับ เราจะเลือกรูปแบบไหนทิศทางใดก็ต้องไปเจาะลึกรายละเอียด ฉะนั้น ถ้าเราจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจปลากัด เราจะต้อง เรียนรู้ ระบบการขายให้ลึกซึ้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สื่อสาร สามารถที่จะประชาสัมพันธ์สินค้าในรูปแบบต่างๆตามความเหมาะสม ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่ควรจะผูกขาดตัวเองกับรูปแบบใด นะครับ เราสามารถที่จะเลือกรูปแบบของแพลตฟอร์มการขายเนี่ยได้หลากหลายนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเปิดฐานของลูกค้าได้มากขึ้น ยิ่งเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษ เราสามารถที่จะ สื่อสารกับคนที่ใช้ภาษาต่างกันนะฮะ เราก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากขึ้นครับ